สวัสดีทุกคนด้วยครับผมสวัสดีนะ ไม่ไหวแล้วอยากตกปลาแย่แล้วตอนนี้ น้ำใสด้วยเอาโยมาด้วยนะวันนี้ อยากแย่แล้ววันนี้บอกตามตรงสุดๆอะ คือที่สุดของที่สุดแล้วอะ เดี๋ยว โยนทางลาดเลย ไมโครจิ๊กนะครับวันนี้ 2.5 กรัม สีเงินนะครับเหมือนเดิม เคาะไมโครจิ๊กแคโรไลนาริก นะครับแจมสุดๆอ่ะ แล้วค่อยลงฮะทุกคน โอ้โห น้ำใสมาก น้ำใสสุดทุกคนสุดมากจริง น้ำใสเวอร์อ่ะ คิดถึงสุดแล้วอ่ะ คิดถึงสุดแล้วบอกเลยทุกคนตรงเนี้ย โอ้ย ปลาคุณทุกคนคุณผู้ชม คุณผู้ชม โอ้ยโดน โอ้ยสะกิดโอ้ยเอาแล้วเล่นแล้วเล่นเราแล้วทีนี้เล่นเราแล้วทีนี้ ปลาอะไรเนี่ยทุกคน อุ้ยมันเล่นเราเลยอ่ะ เอ้ยสนุกอ่ะ มาแล้ว มาปลาอะไรเนี่ย สะกิดสะกิดมาเลยมาไมโครจิ๊ก สเต็ปกระโดดขึ้น อ๋อมีสู้มีเถียง อ๋อติดท้องนี่เองทุกคน ติดท้องนี่เอง มาแล้ว ฝั่งมิดเลย เล่นสวายเชียบเลย ติดอะไรไม่รู้วันนี้ติ๊กตักติ๊กตักติดไปหมดเลย แข็งแล้วปลาแข็งแล้ว นี่ครับผม ขอเก็บไว้กันตัวแรก อันนี้แม่เตรียมถุงอะไรมาดีๆนะ ไม่มีเลย เนี่ยถุงอะไรก็ไม่รู้ ใส่ถุงนี้ไปก่อนแล้วกันทุกคน ไปตัวแรก หวังว่าจะไม่ใช่ตัวสุดท้ายนะทุกคน นี่ หวังว่าจะไม่ใช่ตัวสุดท้ายทุกคน นี่ไมโครจิ๊กไมโครจิ๊ก ไมโครจิ๊กมาแล้วมาทุกคน ต่อฮะ เห็นข้างหน้ามันอะไรตุ๊กตุ๊กตักกัน น้ำดีมากไม่ได้มานานน้ำดีมาก มายันตรงนี้นะฮะทุกคน มันบุกมาแล้วฮะ กัด โอ้เอาเอา เอา เอาเอาเรื่อง เอาเรื่อง กัดกัดปล่อยลึกหน่อยกัด โอ้ย โอ้ยแรงดีอะ ปลาอะไรเนี่ยทุกคน ดู action action คัน อ๋อสีขน ติกุลนะทุกคน นี่ เล่นนานไปหน่อยเพลินเพลินนี่สนุกฮะไซส์นี้สนุก เดี๋ยวไซส์นี้สนุกครับทุกคน ได้มันได้มัน นี่ไซส์นี้เลยกับไมโครจิ๊กนะผม 2.5 กรัม นี่ไซส์สวยนะไซส์โอเคนะไซส์น่ารักโอเคฮะ โอ้โหดูมันโดดดูมันโดดโชว์ มันโดดโชว์ โดนฮะ หลุดโอ้ย น่ะวิ่งดูดู ปลาเยอะมากวันนี้ทุกคน ตอนนี้อยู่ที่คุณว่าคุณจะตกได้หรือเปล่าแค่นั้นแหละตอนนี้ แค่นั้นนะจริงๆถ้าอยากหวังผลนะก็มีนะ ก็พวก ไอ เขาเรียกว่าไงอะแคโลนะทุกคน อยากหวังผลก็แคโลนะ ถ้าไม่คิดอะไรมากก็ไมโครจิ๊กได้นะ ส่วนใหญ่จะกินแคโลดีกว่านะถ้าน้ำเดือดๆอย่างนี้ ตีไปไม่กี่ไม้ก็กัดแล้วนะทุกคน ต้องดูด้วยนะ ผมก็ไม่รีบอะไรมาก รู้แหละถ้าได้แคโลน่าจะได้หลายตัวอยู่ อาเบกิก็จะดีมากไม่ธรรมดาเลยตรงนี้ โดนฮะ เอาให้นี่ ตับเต่านะ ตับเต่าอาละวาด นี่ ตับเต่าอาละวาดทุกคนนี่น้ำตับเต่าเนี่ย เดี๋ยวมาทุกคนขอประกอบชุดแคโรไลนาเลยครับ อยากเล่นไมโครจิกก็อยากนะแคโรก็อยากตกอยากได้ปลาก่อน เอาปลาก่อนนะ นี่จัดไปไฟฟ้าเนี่ย สีฟ้าเนี่ยต้องจัดเลย ครับเดอะแบดสีฟ้านะครับผม สำหรับหนอน เล่นแคโรไว้ใจสีนี้นะผลงานไม่เคยทำให้ผิดหวังเลยสักครั้งเดียวนะครับทุกคน มา วัดขนาดเป็นตัวใหม่ ตรงนะ โอเคทุกคน นะพอสมควรนะครับ โอเคพอสมควร ตามความเหมาะสมแล้วก็ไปหาปลากันดีกว่าครับ ว่า ผลงานเป็นไงนะ สำหรับ การเล่นแคโรไลนาลิกวันนี้นะได้จากไมโครจิกมานิดหน่อยนะปลา ยังไม่รู้นะว่าจะเหลืออะไรให้ตกบ้างตอนนี้ ได้มาผลงานนิดหน่อยนะเล็กๆน้อยๆ ลองเปิดก่อน ไม่ได้นานแคโรเลย อุ้ยอุ้ยตึงทุกคนตึงอุ้ยปิดเบรกนั่นด้วยเนี่ย อ้าวหลุดเหรอ ยังอยู่ยังอยู่ โอเคเลยอ่ะ นี่ ชนะเป็นสีขนกลมนะทุกคนตัวนี้แต่ลายเห็นไม่ค่อยชัดเนื่องจากแดดมันแทงนะ โอเค ไม่ผิดหวังสำหรับ The Bad Dad นะครับ แต่นี่อะไรเนี่ย ดูละ แคโรไลนาริกนะไม่พลาด ตัวอ้วนเลยสีขนกลมนะทุกคนตัวนี้ ต่อฮะ โอ้โห กัดแรงจริงทุกคนมันกัดเหยื่อ เดอะแบดแดดตัวนี้ ขาดได้อะ โหคนพาสบอร์ดเยอะมากทุกคน ดีที่ไม่พามาแถวนี้ งั้นน่าจะเล่นยากอยู่ มีกัด โอเค นะฮะ สีขนกลม นี่ฮะ สีขนกลมนะ ไซส์โอเคนะทุกคน รีบตกดีกว่า โอ้โหแต่มันกินไม่ทุกตัวเลยอะ กัดแรงแน่นมาก สวัสดีครับ
สวัสดีครับมีปลาใหญ่ไหมวันนี้
ไม่มีครับมีพวกสี่ขนนะครับโอเคอยู่ครับ
ทอดแหไม่เจอเลย
<laughs> อยู่นู่นนะอยู่ข้างนอก
พรุ่งนี้ไปเอาน้อยเลยว่ะ
โดนฮะหนึ่งตัวฮะ โอ้ยกดแรง มา โอเค พุงโตงั้นเลยตรงนี้ โอ้ยพุงมันใหญ่อะทุกคนเถอะ ทำไมวันนี้พุงมันโตจัง หรือมันมีไข่อะ ผมไม่รู้จริงๆอะ ปลาเยอะ ฮะต่อ มันใช้ได้นะ เนี่ยดูดิ ดู action ได้อารมณ์ นี่ หรือมันอาหารเยอะไม่รู้เหมือนกัน
ได้เยอะแล้ว
ครับ โอเค โดนละ อ๋อได้ลม นี่ เนี่ยมันจะมีพุงป่องๆ ป้าจ๋า ตีไปทั่วๆ โอ้เจอฝูงแล้ว อยู่นู่น อยู่ตรงนู้น นู้น